สบายดีนะทุกคนมาพบกับช่องไอพุทชาแนลเนาะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับไอพุทเนาะทุกคนฮอกรับร่างอยู่กับทงหน้าอยู่ที่ทงหน้าบันซองเนาะทุกคน <Wow. S 1> เพราะว่าฮาจะมาโคเวอร์เพลงเพลงหนึ่งที่มี่สว่าคนจื่อมันเจนนั่นเองที่เพิ่นทายทำอยู่บรรยากาศธรรมศาสตร์บรรยากาศทงไฮทงหน้านะกกนเนาะฮากลยจะมาโคเวอร์อยู่ที่บรรยากาศทงไฮทงหน้าเส้นเดียวกันเนาะทุกคน เพลงคนจื่อมันเจ็บห้องโดยปูเป้ทิตตะวันเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮามาฟังกันเลยว่าจะเป็นเนอใดเนาะทุกคนเฮากันยังประท่านไหนฟังเจ้เทือนาะวันเป็นเนอใดเนาะเห็นแต่ปล่อยทีเซอร์มาเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งฟังเพลงเต็มกันเลยไปไปฟังกันเลยโอเคเริ่มแรกเลย พี่กายแบบนางงงนางงอนกันอีก,อกอเอ้ยสาวปีเป็นนางเอกเองนักเป็นนักทัองเป็นนักห้องทั้งเป็นนักจาก,กคนที่เคยหักกันเคยวาดเคยฝันนํากันสุดทางความหักที่มันเคยหวานตอนเอาวสานน้องมีน้าตาอายบอกลาโดยโบ่ได้คิดยังแต่คนที่ฟังมัน fa ไว้เมื่อไอบอกลาบอกคิดบอกฝันเลยเ่าวไ,ไอสงมาที่

กระจบไปเลยเนาะทุกคนครับเพลงคนจื่อมั่นเจ็บห้องโดยซาปูเปติตาวันเนาะทุกคนเป็นอะไรผ่านผ่านกันฟังมาเป็นอะไรผู้คิดว่าเอ้ยการถ่ายทำการถ่ายทํำวิดีโอประกอบเอ็มวีนี่ถือว่าดีดีพอสมควรได้แหละ ทายุบันบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านฮ่ามันก็นเป็นคนละฟิลเนาะนก็เป็นอีกฟิลหนึ่งของห้องในเมื่อวันกินใจหรือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งของไข่ซอกเนะาะไข่นี่เออก็จะบอกว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งของอันไขน่นี่แกงนี่ที่เหตุออกมาได้ดีไอ้พูดว่า <c oughs> ก็อยลืมเขาไปฟังไปฟังปฟ่งไปเบิ่งกันเนาะทุกคนอันคน จือมั่นเจ็บนะทุกคนพิมพ์ภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยก็จะเห็นนะทุกคนอย่าลืมไปติดตามเพล่นละก็ติดตามไนแล้วก็อย่าลืมติดตามไอ้พูดในเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์พูดในเด้อมาถึงนี่ก็จบไปแล้วนะทุกคนให้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์ลว้ลวนๆเด้อทุกคนอ